ล่าสุดวันนี้จุดที่เรากำลังตามเรื่องน้ำท่วมก็คือที่ตำบลท่าทองใช่ไหมที่บอกว่าพนังเนี่ยมันเกิดการแตกจากทางแม่น้ำยมจำได้ใช่ไหมฮะคงไม่ต้องเกริ่นอะไรแล้ววันนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปตามเรื่องนี้คุณผู้ชมจำแต่มันต้องเปิดภาพบ้านไม้อะทีมงานที่มันพังไปพร้อมกับกระแสน้ำเพราะว่าพนังเนี่ยมันเกิดแตกประมาณสัก15 เมตรน้ำวังเนี่ยมันก็เลยซัดเข้ามาในพื้นที่ของหมู่ 6 กับหมู่ 7 ตำบลท่าทองเมื่อวานนี้เราพยายามตามแล้วเขาประกาศเตือนให้คนอพยพคงจำได้เนี่ยนะฮะแล้วเจ้าของบ้านหลังนี้หายไปเลยเราก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเจ้าของบ้านหายไปไหนวันนี้น้องณัฐวุฒิไปที่ศูนย์พักพิงของอบต.ท่าทองตำบลสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเราเจอเจ้าของบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือพี่วัฒนาแกยอมรับเนี่ยนะฮะว่าวันนี้ตอนที่เราสังเกตเห็นบอกว่าใส่เสื้อเพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่
คือ
ทำไมอะขนอะไรมาไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเขาบอกมีแค่เสื้อกางเกงแล้วก็บ็อกเซอร์ส่วนรองเท้าก็ขอที่วัดคือเอามาได้แค่ชุดที่ใส่แค่นี้แหละแล้วก็ไม่ได้หยิบอะไรออกมาเลยเบื้องต้นเองเนี่ยตอนนั้นเองก็คือได้รับการช่วยเหลือออกมาปรากฏช่วยเหลือออกมาแล้วเนี่ยก็คือมาอยู่ที่ศูนย์อพยพมารู้อีกทีนึงก็คือตอนที่บ้านเขาถูกน้ำซัดแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยพังไปตามคลิปนี้เลยฮะ
เห็นบอกว่าบ้านเขามีเสา 12 ต้นแต่ต้านทานแรงน้ำไม่ได้เพราะตอนนี้มันคือจุดรับน้ำเต็มๆแต่เขาปลอดภัยแล้วนะฮะเพราะเมื่อวานตามหาว่าเขาอยู่ไหนเอาลองฟังเสียงเจ้าของบ้านตัวจริงหน่อยฮะ
หนึ่งตัวเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็บ็อกเซอร์
เซอร์3 ชิ้น
3ชิ้นแค่นั้น
ของในบ้าน
ไม่ได้เอามาเลยเอามาออกมาจากตัวไม่คิดว่ามันจะพังพี่ไม่คิดว่ามันจะไปกับน้ำหมดเพราะคิดว่ามันไม่พังพี่คิดว่าบ้านมันไม่พังเพราะว่า บ้านก็ไม่ได้ล็อกใช่บ้านก็ไม่ได้ล็อกพี่9 12หมด12พี่
12 ต้น
12ต้น
แต่ก็คือแบบเอากระแสน้ำไม่อยู่
ไม่คิดว่ามันจะพังเลย <laughs> คิดว่า 3-4 วันก็ลดแล้วก็กลับไปอยู่เหมือนเดิม ก็มี LCD มีกล้องมีพระมี
คุณผู้ชมครับและนี่ฮะคือพนังที่แตกตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จใช่ไหม
ยังซ่อมไม่เสร็จยังคงไหลออกมาเหมือนเดิมแล้วก็ซัดเข้ามาในบ้านของชุมชนนี่แหละ
ล่าสุดเห็นบอกว่าบ้านเขาหลังที่2เกิดอะไรขึ้นไอ้
มีบ้านป้านิดนะฮะบ้านป้านิดธนิดทรซึ่งวันนี้ณัฐวุฒิก็ลงพื้นที่ไปตอนกลางวันก่อนดูภาพก่อนนะฮะมันจะมีภาพก็คือเห็นว่าบ้านหลังนี้ลักษณะก็คือน้ำเนี่ยซัดแบบนี้เอียงอยู่แบบนี้แล้วมันเป็นลักษณะบ้านเอียงฮะมันมีภาพจริงตอนกลางวันที่เราไปเจอด้วยตอนไปเจอเนี่ยน้ำมันก็หลากแบบนี้แต่เสาของบ้านเนี่ยมันขาดแล้ววันนี้ตอนช่วงสายๆที่เราไปเจอเนี่ยเราเห็นว่าลักษณะก็คือ
ไหน อ๋อ อุ้ย นี
นี่อันนี้ต่อนเย็นนะที่แจ้งเข้ามาว่าบ้านหลุดไปแล้ว
โอ้ยนี่ไปอีกแล้วเหมือนกัน ก็คืออีกหลังหนึ่งอีกแล้วไปแล้วไม่ใช่แพนะฮะ
ถูกฮะ
โอ้ตายตายฟังเสียงหน่อยสิ
ถ้าไปเป็นหลังนี้ก็ไม่เท่าไหร่ฮะ
อ้าว แล้วไอ้ที่เห็นขวามือคืออะไร
คือตอนกลางวันที่ณัฐวุฒิไปเจอเนี่ยฮะเสาบ้านแกขาดแกก็มาดูบ้านแกแกก็มีความเป็นห่วงว่าบ้านแกจะพังไปอีกหลังนึง
แต่
ซ้ายมือตอนเย็นแจ้งเข้ามาบอกว่าลอยไปกับน้ำแล้วฮะ
หมายความว่าขวามือคือตอนเราไปตอนเที่ยงยังอยู่
ยังอยู่
แต่ซ้ายมือคือภาพล่าสุดไปทั้งหลังแสดงว่าระดับน้ำมาเร็วและแรงมากล่าสุดเป็นไงบ้างเรา
ถูกต้อง
บินโดรนใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วยังไงเราได้เจอกับกลุ่มผู้เสียหายไหมก็คือป้านิดเจ้าของบ้าน
เจอ ฮะป้านิดบอกว่าเนี่ยบ้านแกตอนนั้นเนี่ยคือเอียงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยเห็นว่าเสาขาดและเป็นเสาปูนเบื้องต้นเองเนี่ยก็กลัวว่าน้ำมันจะซัดไปแล้วก็ซัดไปจริงๆตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ฮะเพราะว่า
โอ้โห นี่โทษนะถ้าป้านิดขอเปิดภาพตอนเที่ยงก่อนที่นัดปงเนี่ยณัฐวุฒิปงลังกาไปเจอเนี่ยนะฮะคือถ้าป้านิดไม่เลือกออกมาเนี่ยสมมติป้านิดคิดว่าเอ้ยอยู่ไหวคุณผู้ชมตายเลยนะฮะใช่ไหม
หายทั้งหลัง ใช่ฮะ
แล้ววันนี้ป้านิดสุดท้ายคือปลอดภัยใช่ไหม
ป้าน่ะปลอดภัยบ้านน่ะไปกับน้ำแล้วแกบอกแกได้แต่ยืนมองแล้วก็ร้องไห้ฮะ
เขาดูกันเลอะเยอะ
อ๋อ ป้าก็นั่งดูอยู่ตรงนั้น
ดู
ครับ
ดูไปร้องไห้ไปแรงแรงมากเลย
เพราะทีแรกมันมีบ้านพี่หนึ่งบังไม่อยู่ใช่ไหมตอนนี้ของบ้านพี่หนึ่ง
เพราะบ้านป้าอยู่เหนือน้ำบ้านเขาอยู่ใต้น้ำ
ตอนนี้ บ้านพี่หนึ่งที่ว่า กักน้ำให้เนี่ยพังไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้คือน้ำกำลังซัดบ้านเรา
จ้ะตอนนั้นน้ำมาท่วมมากแต่มันไม่เป็นไรออกมาสักพักอย่างเงี้ย ไอ้เสามันไปอย่างงี้แล้วอ่ะ จ้ะ
ตอนนี้เองนี่คือโคลงเรียงบ้าน
โค้งแล้วโค้งแล้วจ้ะ
อ่า
เสามันหลุดไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะทุกสิ่งที่ท่านได้ร่วมกันบริจาคมาลำปางเราก็ต้องกลับไปไม่ใช่ลำปางเมื่อกี้ก็คือสุโขทัยฮะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะไปลำปางด้วยใช่ไหม
สุโขทัยฮะ ใช่ฮะ
ทั้งหมดนี้จะได้เอาไปช่วยเหลือแล้วก็แล้วจริงๆวันนี้เราขอปิดบัญชีด้วยคุณผู้ชมฮะสำหรับยอดที่ท่านบริจาคกันมาแล้วเราก็จะจัดแจงนำไปเยียวยาสำหรับผู้ที่ประสบภัยในแต่ละพื้นที่นะครับ